สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดสอนประชารามนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่จังหวัดสกลนครนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่เคยมาเลยนะครับ แต่ละวันก็ขับรถผ่านที่นี่แทบทุกวันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไม่คิดนะครับว่ามันจะสวยขนาดนี้นะครับ เข้ามาข้างใน เดี๋ยวผมพา เดินชม ให้ทั่วนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ สะดุดตาผมมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนต่อนะครับ สวยนะครับผมสวยมากเลยนะครับ คือผมผ่านมาตลอดนะครับผม มาแทบทุกวันนะครับ แต่ยังไม่เคย มีโอกาสเข้ามาเลยครับ เพราะว่า มองจากถนนเข้ามาก็จะเห็นเป็น ครึ่งบนของพระธาตุเนาะอยู่ไกลอยู่ แต่ครั้งนี้ก็เลยแวะเข้ามาดูนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปข้างบนนะครับ พอเราขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็เราก็สามารถ เดิน ได้รอบๆเลยนะครับ เป็นวัดที่สวยมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป ชั้นบนต่อนะครับผม จุดนี้เราก็สามารถ มากราบ ไหว้ได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
จักเนาะ อะไร